จะเริ่มจี่แล้วค่ะ
อันนี้คือแล้วแต่เรานะคะจะอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะตามใจชอบเลยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะจะเป็นขนมที่ทำง่ายนะคะแล้วก็ส่วนผสมนะคะไม่ยุ่งยากนะคะอุปกรณ์ก็ต้องมีกระทะนะคะแต่ว่าเวลาจี่นะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ
ค่ะต้องไฟอ่อนๆเลยนะคะ ก็ประมาณ1ช้อนทานข้าวนะคะก้อนหนึ่ง
ค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าท่านผู้ชมชอบคำเล็กๆนะคะ ก็หยอดเป็นช้อนชาก็ได้นะคะถ้าอยากจะหยอดชิ้นโตๆนะคะเพื่อที่จะนำพิมพ์มากดนะคะเพื่อให้เป็นลักษณะเป็นรูปร่างต่างๆให้ขนมเนี่ยมีความสวยขึ้นนะคะเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
หยอดเป็นชิ้นโตนิดนึงนะคะสำหรับที่ ให้ใหญ่กว่าขนาดพิมพ์ที่เราจะใช้นะคะ
อันนี้ถ้ามีเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะเขาจะชอบนะคะเพราะว่าจะเหมือนขายของเล่นนะคะเหมือน
ค่ะเหมือนได้เล่นขายของใช่ไหมคะ
หม้อข้าวหม้อแกงค่ะ แต่ก็ต้องระวังกระทะด้วยนะคะเพราะร้อนค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าคุณแม่ท่านใดนะคะที่อยากจะให้มีกิจกรรม
สำหรับครอบครัวนะคะ
ให้ลูกๆมีกิจกรรมนะคะอาจจะช่วยกันผสมนะคะเพราะว่าส่วนผสมนี่ก็ทำง่ายนะคะอย่างที่บอกเอาไว้แล้วก็ท่านผู้ชมที่เห็นวิธีการทำนะคะจะเห็นว่าการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากจะ ขูดมะพร้าวหรือว่าไม่มีมือแมวก็สามารถที่จะซื้อมะพร้าวที่ตลาดได้นะคะแต่ว่ารสชาตินี่ก็อาจจะ ด้อยลงสักนิดนึงนะคะเพราะว่ามะพร้าวที่ตลาดอาจจะเป็นมะพร้าวที่แก่นะคะ
จะแก่ ค่ะแล้ว
ก็จะทำให้ขนมเนี่ยแข็งหน่อยนึงนะคะเวลากินแล้วก็จะไม่นุ่มนวลเหมือนใช้มะพร้าวทึนทึกที่มีลักษณะจะอ่อนกว่านะคะ
ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนเลยได้ไหมคะอาจารย์
มะพร้าวอ่อนก็นิ่มเกินไปนะคะก็ไม่อร่อยอีกค่ะค่ะถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะต้องเลือกมะพร้าวทึนทึกค่ะ
นิ่มไปนะคะ
คือมะพร้าวที่มันไม่แก่มากนะคะแล้วก็ไม่อ่อนเกินไป ถ้าใช้มะพร้าวอ่อนนี่อาจจะใช้ ผสมได้บ้างนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งหมด200 กรัม
ค่ะ ทั้งส่วนเลยอาจจะปนบ้างนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามะพร้าวอ่อนนี่น้ำจะมากไงคะมันก็จะทำให้ส่วนผสมเนี่ยเหลวกว่านี้อีกนะคะ
ค่ะ จะแฉะๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าจี่แล้วอาจจะไม่เป็นก้อนนะคะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากได้เป็นสีเนี่ยนะคะอาจจะ เป็นสีธรรมชาติอาจจะใช้น้ำใบเตยผสมนิดหน่อยนะคะให้เป็นสีเขียวนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้ความหอมของใบเตยนะคะถ้าท่านผู้ชมที่ ไม่อยากใส่เผือกนะคะไม่ชอบเผือกนะคะ
ค่ะ หรือแป้งข้าวเหนียวแดงใช่ไหมคะ
แป้งข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำค่ะ
ค่ะก็จะได้เป็นสีออกม่วงๆแดงๆใช่ไหมคะไม่ได้ดำมากเหมือนชื่อแป้งนะคะถ้าเป็นแป้งข้าวเหนียวดำนะคะก็ต้องใช้ผสมกันกับแป้งข้าวเหนียวขาวนะคะเราจะไม่ใช้
ค่ะ อย่างละครึ่งนะคะ
ค่ะเราจะไม่ใช้แป้งข้าวเหนียวดำล้วนนะคะเพราะว่าถ้าใช้แป้งข้าวเหนียวดำล้วนเลยนี่นะคะสีขนมก็จะเข้มมากแล้วก็จะแข็งด้วยนะคะเพราะแป้งข้าวเหนียวดำจะแข็งกว่าแป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ ข้าวเหนียวดำจะแข็งกว่าข้าวเหนียวขาวนะคะ
ค่ะ
เราจะจี่ด้วยไฟอ่อนนะคะเดี๋ยวพอเหลืองนะคะด้านหนึ่งเราก็จะพลิกกลับนะคะถ้าเป็นแป้งจี่เผือกนี่นะคะก็จะได้ความหอมของเผือกนะคะ ถ้าท่านผู้ชมที่ไม่หาเผือกไม่ได้นะคะและอยากจะทำนะคะอาจจะ ใช้เป็นแป้งจี่ธรรมดานะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องใส่เผือกนะคะใส่มะพร้าวอย่างเดียวนี่แหละค่ะแล้วก็เพิ่ม
ก็จะลดความหอมไปหน่อยนะคะ
ส่วนค่ะ ก็เพิ่มเป็นน้ำใบเตยแทนก็ได้นะคะ
ค่ะ
ไฟอ่อนไปไหมคะ
ไม่อ่อนนะคะกำลังดีค่ะ
ไม่อ่อนนะคะ ค่ะนะคะพอด้านหนึ่งเหลืองแล้วนะคะเราก็จะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ
ลักษณะจะเหมือนขนมบ้าบิ่นนะคะ
ค่ะแป้งจี่กับบ้าบิ่นก็จะคล้ายกันแต่ว่าถ้าเป็นแป้งจี่นี่ก็จะมีชิ้นเล็กกว่าใช่ไหมคะชิ้นเขาจะค่ะ
ค่ะบ้าบิ่นเขาจะทำชิ้นใหญ่ใส่พิมพ์กลมๆนะคะ
ค่ะอันนี้เราทำดูเหมือนจะใหญ่นะคะเพราะว่าเราจะนำมากดนะคะเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งอาจจะทำเป็นขนาดเล็กๆนะคะเป็นขนาดพอคำก็ได้นะคะตอนเด็กๆนะคะก็จะมีขายนะคะมากเหมือนกันนะคะแต่สมัยนี้ก็หาไม่ค่อยมี
ค่ะ หาทานยากนะคะ
ค่ะ ที่เคยทานก็เคยไปตลาดดอนหวายเขาก็จะมีขายอยู่นะคะ ตลาดดอนหวายที่นครปฐมก็มีขนมแป้งจี่ขายอยู่ค่ะ นะคะจะมีกลิ่นหอมนะคะ ของเผือกแล้วก็ของมะพร้าว ลักษณะที่ทำถ้าจะทานเป็นคำเล็กๆนะคะเราก็ต้องหยอดให้เล็กๆนะคะเหมือน
ค่ะใช้ช้อนเล็กๆนะคะ
ค่ะใช้ช้อนชาเหมือนแป้งจี่ที่เขาทำขายกันนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะทำแล้วก็จะนำพิมพ์มากดนะคะเพื่อให้ มีลักษณะที่สวยงามขึ้นนะคะ เราก็เลยทำชิ้นโตสักนิดหนึ่ง ค่ะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะเวลาจี่เพื่อที่จะให้ส่วนของ แป้งนะคะสุกถ้าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะเผือกกับแป้งก็จะไม่สุกค่ะ นะคะเผือกที่เราใช้นะคะจะเป็นเผือกดิบนะคะไม่ได้เอาไปนึ่งนะคะใช้เผือกดิบๆเลยนะคะแล้วนำมาขูด ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านนะคะก็จะแพ้ใช่ไหมคะเวลาขูดเผือกก็อาจจะคันมือค่ะ
ค่ะ คันมือ
บางคนก็ว่าถ้าขูดไปแล้วเนี่ยคันมือก็ให้ล้างมือแล้วเช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะ ถูที่มือนะคะหรือว่าแป้งพวกแป้งทำขนมก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะนำเผือกมาใช้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่คันเพราะว่าที่เผือกเขาจะมี ยางค่ะที่ตัวเนื้อเขานะคะ
ยางค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปอกเปลือกนะคะเราก็จะต้องล้างแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะแล้วก็ ปอกเปลือกแล้วก็พยายาม อย่าไปเปียกน้ำอย่าไปโดนน้ำนะคะปอกเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปล้างนะคะต้องขูดเลยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นก่อนล้างต้องก่อนที่จะขูดหรือก่อนที่จะปอกต้องล้างให้หมดดินนะคะต้องล้างให้สะอาดให้หมดดิน ถ้าเราไม่ล้างให้สะอาดค่ะ
เหลืองแล้วนะคะ
ถ้าไม่ล้างสะอาดนะคะเราปอกก็จะเลอะดินด้วยนะคะเนื้อเผือกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะจะเป็นขนมที่ทำง่ายๆนะคะถ้ามีกระทะ ก้นแบนนะคะนอกจากกระทะเทฟลอนนี้แล้วนะคะอาจจะเป็นกระทะเหล็กที่ทอดหอยทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นกระทะเหล็กก็ต้องอย่าลืมทาน้ำมันนะคะไม่งั้นจะไม่ร่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะจะทาน้ำมันบางๆเอาไว้นอกจากนี้อาจจะใช้อย่างที่เป็นกระทะไฟฟ้าที่มีลักษณะแบนๆนะคะเราก็ใช้ได้ค่ะ
ติดกระทะเลย ค่ะเทฟลอนนะคะกระทะเขาเรียกกระทะอเนกประสงค์กระทะย่างอะไรเงี้ยค่ะ
กระทะย่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เขาใช้ย่าง เราก็สามารถใช้กระทะไฟฟ้าลักษณะนั้นก็ใช้ได้นะคะ
แต่ต้องใช้ส่วนที่พื้นกระทะเรียบนะคะเพราะว่าจะมีกระทะย่างอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นร่องๆค่ะ
ค่ะ ที่จะเป็นร่องใช่ไหมคะ
อันนั้นเดี๋ยวจะออกมาไม่สวยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะในการย่างนะคะเพื่อให้ขนมเนี่ยมีความสุกนะคะให้ละอุนะคะขนมจะได้สุกดีนะคะ
สมัยโบราณเขาจะใช้เตาถ่านจีนะคะมันจะหอมถ่านขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ นึกถึงนะคะก็ทำอะไรเล็กๆนะคะกว่าจะทำแล้วก็จะเป็นขนมที่ขายไม่ค่อยราคาไม่ค่อยสูงนะคะสมัยก่อนกินทีอิ่มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะจีเป็นคำเล็กๆส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นสีของแป้งข้าวเหนียวดำนะคะสีดำแล้วก็สีแป้งข้าวเหนียวขาวนะคะคู่กัน
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องทานร้อนๆใช่ไหมคะ
ค่ะคือถ้าทิ้งไว้เย็นมันจะแข็งนิดนึงนะคะ
ค่ะจะแข็งแล้วก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ถ้าร้อนๆนะคะทานตอนร้อนนะคะก็จะทำให้หอมแล้วก็จะอร่อยดีนะคะ เดี๋ยวรอให้ขนมสุกสักหน่อยนะคะเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะคะก็จะทำแบบแป้งจี่ที่เป็นคำเล็กๆนะคะจะทำทั้งสองลักษณะเลยนะคะ
ทำเล็กๆนะคะ
ระหว่างรอนี้นะคะเดี๋ยวจะทวนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้พี่สุช่วยทวนส่วนผสมดูนะคะว่า
ค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะเผื่อท่านผู้ชมที่ยังไม่ทราบว่าเราออกรายการแล้ววันนี้แล้วมาเปิดดูเจอพอดีตอนหลัง
ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็น ครั้งแรกนะคะของเทอมนี้นะคะ
ของเทอมใหม่ค่ะ ค่ะนะคะหนังสือก็ยังไม่เสร็จนะคะท่านผู้ชมที่ส่งธนาณัติมาสั่งซื้อนะคะก็อดใจรอไว้นิดนึงนะคะคาดว่าต้นเดือนมิถุนาหนังสือก็คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ก็จะรีบจัดส่งให้นะคะ
ส่ วนใหญ่ที่เป็นแฟนประจำกันนะคะก็จะส่งสตางค์มาตั้งแต่ก่อนปิดเทอมแล้วค่ะนะคะก็เลยแบบอุ้ยนานแล้วหนังสือยังไม่ได้ส่งให้เลย
เพราะปิดเทอมนานนะคะ2 เดือนเลย
ปิดเทอ มใหญ่ค่ะภาคเรียนนี้นะคะจะปิดเทอมนานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าส่งหนังสือแล้วนะคะยังไม่เสร็จนะคะหนังสือจะเสร็จช้าทุกเทอมเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทวนสูตรกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะอาจารย์
ค่ะ ในส่วนผสมที่ใช้นะคะ
ค่ะ ส่วนผสมนะคะแป้งจี่เผือกนะคะ